สวัสดีค่ะ กาวจาก JW Tech นะคะ วันนี้กาวจะมานำเสนอสินค้าจากแบรนด์ Oriental Motor นั่นเองค่ะ ที่ทาง JW Tech เรานะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะ และสำหรับ product นะคะ ที่กาวจะมานำเสนอวันนี้ก็คือมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะคะ หรือ Brushless Motor นั่นเองค่ะสำหรับ Brushless Motor นะคะ ประกอบไปด้วยมอเตอร์กับชุดควบคุมความเร็ว สามารถตั้งค่าได้ด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ระบบควบคุมความเร็วแบบ closed loop นั่นเอง กระแสไฟฟ้านะคะจะถูกส่งไปยังมอเตอร์และย้อนกลับมาแสดงผลความเร็วของมอเตอร์ค่ะ ค่ะสำหรับขนาดของมอเตอร์นะคะ ด้วยโครงสร้างของมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนี้นะคะส่งผลทำให้มอเตอร์เนี่ยมีขนาดกระทัดรัด และน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับมอเตอร์ประเภทอื่นๆนะคะ เช่น เอ ซี มอเตอร์ เอ ซี มอเตอร์ชนิดควบคุมความเร็ว และด้วยขนาดที่เล็กนี้นะคะทำให้สามารถออกแบบเครื่องจักรให้มีขนาดที่เล็กลงและน้ำหนักเบาได้ค่ะ ทางด้านความเร็วนะคะ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย มอเตอร์ไร้แปรงถ่านจะมีความเร็วสูงกว่า เอ ซี มอเตอร์ชนิดควบคุมความเร็วทำให้เราสามารถใช้ในงานที่ต้องการความเร็วสูงได้ค่ะ เช่น งานขับสายพานที่มีความเร็วสูง ใช้ในงานตัดหรือเจาะที่ต้องใช้ความเร็วสูงเป็นต้น มอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะคะยังมีช่วงในการปรับความเร็วที่กว้างกว่า จึงส่งผลให้มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่าค่ะ ความเสถียรของความเร็ว ด้วยการควบคุมแบบ closed loop และ driver ที่มีประสิทธิภาพสูง ส่งผลให้มอเตอร์ไร้แปรงถ่านนั้นมีความเสถียรของความเร็ว ดังนั้นมอเตอร์ประเภทนี้นะจึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งเลยกับงานที่ต้องการการควบคุมความเร็วอย่างแม่นยำค่ะ ค่ะ ซึ่งมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะคะ มีหลากหลายรุ่นเลย สามารถเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น บี แอล อี สอง Series บี แอล เอส Series และ บี แอล อี Series R-Type นั่นเองค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะกาวก็อยู่กับทีม Product นะคะ ที่ดูแลเกี่ยวกับกลุ่มมอเตอร์โดยเฉพาะเลยค่ะ
สวัสดีครับ Art Motor นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ Brushless Motor Model BMU Series นะครับ ครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอตัว BMU Series นะครับ ซึ่งเรามีตัวอย่าง demo มาให้ชมกันวันนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีตัว Brushless Motor พร้อมหัวเกียร์ทดนะครับ แล้วก็มีตัว Driver นะครับ หรือว่าตัว Control Speed นะครับ ซึ่งมีหน้าจอแสดงผลที่เป็นตัวเลขอยู่ที่หน้าจอให้เห็นภาพกันเลยนะครับ และมอเตอร์รุ่นนี้นะครับก็จะสามารถทำความเร็วรอบได้ แปดสิบ รอบถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะครับ โดยที่ไม่ทดผ่านหัวเกียร์ แต่รุ่นของเรารุ่นนี้จะทำความเร็วรอบได้สูงสุดถึง แปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เพราะว่ามีอัตราทดของหัวเกียร์แล้วนะครับ ข้อดีของตัวมอเตอร์ brushless นะครับ ก็คืออันแรกก็คือจะมีรูปร่างกระทัดรัดกว่ามอเตอร์ เอ ซี ปกติทั่วไปนะครับ มีความเร็วรอบที่สูงกว่าและเสถียรกว่ามอเตอร์ทั่วไปนะครับ อีกอย่างก็จะมีแรงบิดที่คงที่ด้วยนะครับ แล้วก็มีการใช้พลังงานที่ต่ำกว่ามอเตอร์ เอ ซี ทั่วไป ซึ่งลูกค้าสามารถไปออกแบบดีไซน์ได้สะดวกกว่า เพราะว่ามีขนาดที่กระทัดรัดกว่ามอเตอร์ เอ ซี นะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของตัวมอเตอร์ brushless นะครับ
ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีคำถามอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้หลากหลายช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ อีเมล Line แอดและเบอร์โทร ครบถูกเร็วดีที่นี่ที่เดียวที่ JW Tech ค่ะ